สวัสดีครับนี่เป็นคลิปของร้าน NAPUSmobile นะครับวันนี้ก็มีพัสดุนะครับส่งมาซ่อมนะครับ ก็เป็นโทรศัพท์ A10 นะครับ ติดล็อกรายเดือนนะครับเวลาที่ก่อนที่ท่านจะส่งมาปลดล็อกนะครับรายเดือนนะครับถ้าเป็น A10 A20 A30 นะครับ ให้ท่านแนะนำนะครับเช็คเวอร์ชันก่อนนะครับโดยการนะครับกดปุ่ม volume นะครับเพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็กดเปิดเครื่องนะครับค้างไว้ครับ พอเห็นรูปซัมซุงขึ้นนะครับปล่อยปุ่ม เปิดปิดเครื่องนะครับให้เหลือแต่ปุ่มเพิ่มเสียงไว้นะครับนะทีนี้มันจะขึ้นหน้าอย่างนี้นะฮะทีนี้เนี่ยเวลาขึ้นมาเนี่ยให้ดูนะครับตรงนี้เนี่ยเป็น U5 นะครับนะ คือ U5 U1 ตรง ตัวเลขที่1 2 3ตัวที่1 2แถวที่3นะครับแถวที่3ตัวที่1 2 3 4 5 6ตัวที่6กับตัวที่7นะครับให้อ่านตัวที่6กับตัวที่7มันจะเขียน U5 นะฮะ U1 U2 U3 U4 U5 ราคาปลดก็จะถูกลงนะครับนะก็ให้ทักมาถามก่อนได้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ800นะครับราคา ส่งนะครับนะแล้วก็ในส่วนของ U6 U7 U8 ก็จะอยู่ประมาณพันต้นๆนะครับนะก็ต้องทักมาถามก่อนนะครับราคามันมีขึ้นลงนะครับนะ แต่โดยทั่วๆไปมันก็จะอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับนะ ก็จะแยกเป็น2ส่วนนะครับในการทำก็คือมันจะทำมันคนละอย่างนะครับไอเวอร์ชันต่ำกับเวอร์ชันสูงๆเนี่ยนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการให้นะครับตัวส่วนตัวเนี้ยมันติดล็อกรายเดือนมานะครับนะเดี๋ยวผมจะ จัดการให้นะครับ ก็คือถ้าเป็นงานติดล็อกรายเดือนอะถ้าเครื่องของท่านยังไม่ล็อกนะครับท่านก็ยังสามารถดึงข้อมูลออกได้นะครับยังไม่ติดหน้าค้างชำระนะฮะ แต่ถ้าติดหน้าค้างชำระแล้วเนี่ยบางคนอยากได้ข้อมูลก็ต้องมาวัดดวงดูนะครับบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้นะครับ นะ เพราะว่า มันมีปัญหาของในส่วนของท่านยังค้างชำระอยู่นะครับ ถ้าไม่นั้นก็ต้องกลับไปจ่าย ค่าบริการเขาก่อนนะครับแล้วถึงท่านเขาจะเปิดให้นะครับพอเปิดให้แล้วก็ให้ดึงข้อมูลออกนะครับแล้วก็ค่อยส่งมาปลดนะครับประมาณนี้ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับการปลดล็อก A10 นะครับรุ่นนี้เป็น Samsung A10 นะครับเดี๋ยวผมจะปลดล็อกเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาดูว่าหลังจากปลดล็อกมันเป็นยังไงนะครับนะตอนนี้ก็เป็นหน้าที่คุ้นเคยนะครับเป็นหน้าที่มัน ไม่ได้จ่ายรายเดือนนะครับโอเคนะครับ โอเคครับ ก็ Samsung A10 นะครับ ก็ ที่ส่งมาปลดล็อกนะครับ ตอนนี้ก็ ปลดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถใส่ซิมได้นะครับ ใส่อะไรก็ได้แล้วก็ พร้อมที่จะส่งกลับให้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ติดล็อกรายเดือนแล้วนะฮะ แต่ซิมจะเป็น dtac จะเป็น AIS จะเป็น TrueMove ก็ได้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ใช้บริการกับร้าน NAPUSmobile นะครับ ก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับ เรื่อง ค่าใช้จ่ายในการปลดก็ต้องเช็คเวอร์ชันก่อนนะครับ ถ้าเป็นพวก Samsung นะ ถ้าเป็น Oppo Vivo Huawei ก็ทักมาถามกันได้ครับ รุ่นไหนปลดได้ปลดไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ นี่นะฮะนี่ก็ใส่ซิมลูกค้าไปเรียบร้อยนะครับ ซิมลูกค้าก็ อยู่ในนี้แล้ว โอเคครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ที่ใช้บริการกับร้าน NAPUSmobile นะครับ สวัสดีครับ